ไฟฟ้าเป็นแรงแรงกลองจังหวะมันโซโล
สวัสดีครับ ในเวลานี้เราจะมาเปรียบเทียบ ศักยภาพของกองทัพไทย vs เมียนมา ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ประเทศไทย อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก เมียนมา อันดับที่ สามสิบห้า ของโลก คลิปนี้ตามคำขอของคุณผู้ชมครับ เวลานี้เราจะมาดูว่า ศักยภาพของกองทัพไทยและเมียนมานั้นจะแตกต่างกันอย่างไร เชิญรับชมครับ
โซโลกีตาร์ไฟฟ้าเป็นแรงแรงกลองจังหวะมัน โซโล
งบกลาโหม ไทย เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เมียนมา สองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บุคลากรทหารโดยรวม ไทย ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ นาย เมียนมา สองแสนสองหมื่นห้าพัน นาย ทหารประจำการ ไทย สามแสนหกหมื่นแปดร้อยห้าสิบ นาย เมียนมา หนึ่งแสนห้าหมื่น นาย ทหารสำรอง ไทย สองแสน นาย เมียนมา สองหมื่น นาย บุคลากรกองทัพบก ไทย สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นาย เมียนมา สามแสนสองหมื่นห้าพัน นาย บุคลากรกองทัพเรือ ไทย แปดหมื่นสี่พัน นาย เมียนมา หนึ่งหมื่นหกพัน นาย บุคลากรกองทัพอากาศ ไทย สี่หมื่นหกพัน นาย เมียนมา หนึ่งหมื่นห้าพัน นาย กองทัพบก รถถัง ไทย หกร้อยสี่สิบแปด คัน เมียนมา เจ็ดร้อยห้า คัน รถหุ้มเกราะ ไทย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ คัน เมียนมา แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คัน รถ ไอ เอฟ วี ไทย สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน เมียนมา แปดร้อยหก คัน รถ เอ พี ซี ไทย เก้าร้อยแปดสิบแปด คัน เมียนมา สี่ร้อยเจ็ดสิบ คัน รถ เอ็ม อาร์ ไอ พี ไทย สี่ร้อยสิบสี่ คัน เมียนมา หนึ่งร้อย คัน ปืนใหญ่อัตราจร ไทย ห้าสิบ คัน เมียนมา สองร้อยสิบห้า คัน ปืนใหญ่ลาดจูง ไทย ห้าร้อยแปดสิบเก้า กระบอก เมียนมา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด กระบอก ระบบจรวดและลำกล้อง ไทย ยี่สิบหก คัน เมียนมา ห้าร้อยแปดสิบหก คัน กองทัพเรือ เรือรบทั้งหมด ไทย สองร้อยเก้าสิบสาม ลำ เมียนมา สองร้อยยี่สิบเจ็ด ลำ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ไทย หนึ่งลำ เมียนมา ไม่มี เรือฟริเกต ไทย เจ็ด ลำ เมียนมา หก ลำ เรือคอร์เวต ไทย หก ลำ เมียนมา สาม ลำ เรือดำน้ำ ไทย ไม่มี เมียนมา สาม ลำ เรือตรวจการ ไทย สี่สิบเก้า ลำ เมียนมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลำ เรือทุ่นระเบิด ไทย ห้า ลำ เมียนมา สอง ลำ กองทัพอากาศ อากาศยานรบทั้งหมด ไทย ห้าร้อยหนึ่ง ลำ เมียนมา สองร้อยเก้าสิบสาม ลำ เครื่องบินรบ ไทย เจ็ดสิบสาม ลำ เมียนมา ห้าสิบแปด ลำ เครื่องบินอเนกประสงค์ ไทย สี่สิบสี่ ลำ เมียนมา สามสิบหก ลำ เครื่องบินโจมตี ไทย สิบแปด ลำ เมียนมา ยี่สิบหก ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษ ไทย ยี่สิบ ลำ เมียนมา ห้า ลำ เครื่องบินฝึก ไทย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลำ เมียนมา หนึ่งร้อยสาม ลำ เครื่องบินแอร์แวกไทย สอง ลำ เมียนมา ไม่มี เครื่องบินขนส่ง ไทย ห้าสิบ ลำ เมียนมา สามสิบเอ็ด ลำ เฮลิคอปเตอร์ ไทย สองร้อยสามสิบเอ็ด ลำ เมียนมา แปดสิบ ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี ไทย สิบเจ็ด ลำ เมียนมา เก้า ลำ โดรน ยู เอ วี ไทย ห้าสิบสอง ลำ เมียนมา สี่สิบห้า ลำ ไทยมีความได้เปรียบในด้านจำนวนของกำลังพลกองทัพอากาศ ส่วนเมียนมามีความได้เปรียบในด้านจำนวนของกองทัพบก ส่วนกองทัพเรือนั้นมีจำนวนที่ใกล้เคียงกัน แล้วเพื่อนๆคิดว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพไทย vs เมียนมา ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ